พอเรื่องนี้ค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับผมจริงๆต้องขอบคุณกระแสตอบรับที่ดีมากนะฮะแล้วก็ขอบคุณทาง GMMTV นะครับผมพี่ถาที่ทำให้พวกเราได้มีภาคต่อไป แล้วก็ได้ทุกคนได้ฟินกันต่อไปครับผม ครับ
เป็นยังไงคะภาคนี้เราจะมี ภาคที่แล้วไหมคะ
ฮะคือจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้ภาคนี้มันจะมีความ
เรื่องนี้มันจะเข้มข้นขึ้น เพราะว่า
เพราะว่า
เรา ภาคแรกมันจบที่ว่าโอเคตกลงรับรักกันแล้วนู่นนี่นั่นรู้กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอภาคที่สองเนี่ยความรักมันจะเข้มข้นขึ้นตรงที่ว่า
อ่าอ่า
ถ้าสมมติว่าเรารักกันแล้ว แต่เราไม่มีเวลาให้กันอะเราจะยังอยู่กันได้หรือเปล่าแล้ว
อืม ครับผม
ยังไงเราจะต้องไปเจอคนอื่นอีกหรือเปล่าหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็คือจริงๆมันจะย้อนกลับไปปมมาแรกที่ว่าหมากับแมวเนี่ยมันเข้ากันได้จริง ๆ หรือเปล่านะฮะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ในภาคนี้เราจะเห็นได้ชัดว่ามันจะมีตัวแทนของหมากับตัวแทนของแมวมากขึ้นอีกเพราะฉะนั้นต้องดูว่าจริงๆหมากับแมวนี่สามารถเข้ากันได้หรือเปล่าก็ยังไงก็อยากให้ฝากติดตามครับผม
ครับผม
คาดหวังไหมเพราะว่ากระแสภาคแรกก็ดี
จริงๆภาคแรกก็ไม่ได้คาดหวังเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคคือพอคนชอบเราดีใจมากกว่าที่ผลงานที่เราใส่อย่างไปเต็มที่แล้วก็ทุกคนชอบแล้วก็ตอบรับได้อย่างดีครับภาคนี้ก็เหมือนเดิมก็อยากจะทำให้อย่างเต็มที่ไปก่อนครับผม
ครั้งนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าพอมันต้องเข้มข้นขึ้นนะฮะมันต้องมีซีนที่แบบว่าเซอร์ไพรส์อยู่แล้วแน่นอนหรือว่าฉากต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้น อันนี้พูดได้เลยแต่ว่าไงก็ต้องให้ฝากติดตามเพราะว่าจาก on air 6ตอนเราเปลี่ยนเป็น8ตอนครับผมยังไงก็ยาวขึ้นด้วยครับผม
ใช่ค่ะ
ในจอให้รอลุ้นแล้วนอกจอค่ะลุ้นขึ้นไหมคะ
เราเป็นคู่จิ้นกันมาแต่ไหนแต่ไรละเอาไงเชียร์ครับ
ค่ะ ค่ะก็เราก็ช่วงนี้ก็มีงานด้วยกันค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราไปญี่ปุ่นด้วยกันอีกอะไรเงี้ยค่ะก็คงจะมีแบบว่าผลงานอะไรคู่ๆกันให้ได้ติดตามกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะให้แฟนๆได้แบบติดตามผลงานแล้วก็จิ้นกันไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
เห็นว่าต่างคนต่างโสดนี่มีพัฒนาไหมคะคนนี้
มองหน้าอย่างเงี้ย <laughs> มองหน้าอย่างเงี้ยก็จริงๆสนิทกันมากกว่าครับถามว่าสนิทกันมากไหมก็ค่อนข้างมากเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าร่วมงานกันตั้งแต่ออกมาจากบ้านเลยนะ
ใช่ค่ะ
ก็ออกจากบ้านแล้วก็ตอนนี้ก็คือพอมีผลงานคู่กันแล้วเคมีเข้ากันค่อนข้างเข้ากันก็ค่อนข้างเขาเรียกว่าค่อนข้างสนิทกันมากยังไงก็ฝากติดตามด้วยเรื่องผลงานไว้นะครับตอนนี้ครับผม
ใช่ค่ะ
ถามเมื่อกี้ว่ามีพัฒนาของผลงานชีวิตด้วย
เอาฝากผลงานเฉย
เอาฝากผลงานนี้ฝากผลงานว่ะ
ขอโทษแทน
ขายของเก่งค่ะ
เชอรีนด้วยครับผม
อะไรเรายังไม่ได้พูดเลย
เอา เอาตอบ
มีลุ้นไหมคะ
ค่ะ
เอาชลินตาแดงแล้วนะครับ
ตาแดงอยู่แล้วตั้งแต่เมื่อเช้า
อ๋อเหรออ๋อเหรอ ต้องติดตามต่อไปครับผมครับ
ว่าไงคะตอนนี้เราก็
ยังว่างๆอยู่ไม่ต้องร้องเพลง
ว่างอยู่เนี่ยจ้า
ขายเก่งเหลือเกิน
อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็หนูว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ จะยังไงก็รอดูกันไปเองดีกว่า
แล้วเข้ากันดีไหมคะเข้ากันได้ดีไหม
ก็ถ้าในฐานะเพื่อนตอนนี้เข้ากันดีมากเลยนะคะ ในการที่เราทำงานด้วยกันแล้วก็
ครับ
อยู่กองด้วยกันเวลาที่เราแบบว่า enjoy กันอะไรเงี้ยมันโอเคมากๆเลยใช่เรา
มีคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างแต่ว่าเป็นเรื่องงานแหละ
คือจริงๆ ใช่คือจะบอกว่าเพราะว่ามันมีงานต่อเข้ามาเรื่อยๆด้วยแหละครับเราก็เลย
ใช่ค่ะ
สามารถคุยกันอยู่ตลอดเวลาครับผมก็มีงานเข้ามาหรือว่าเนี่ยจะไปญี่ปุ่นด้วยกันก็ต้องคุยโชว์ว่าจะโชว์อะไรอะไรยังไงอยู่แล้วด้วยครับ
ถ้าวันหนึ่งเคมีมันเข้ากันแล้วมันเกิด spark ขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โห
ถ้าแบบที่ถ่ายละครด้วยกัน
ผมว่าถ้า spark นี่ต้องเจอไฟฟ้าช็อตแรงสูงมากนะเพราะว่าจริงๆก็สนิทกันมาระดับหนึ่งแล้วครับผมเรื่องอนาคตก็ต้องดูกันอีกทีแต่ว่าจริงๆก็ตอนนี้ก็คือเป็นเพื่อนสบายใจมากๆครับผม
จริงๆตรงนี้คือต่างคนต่างโสดแน่ๆการก็โสด
โสดครับ
ค่ะชลินก็โสดค่ะ
ในการที่เราต่างคนต่าง
<laughs>
ผมชอบพี่มาก
ชงหนักมากชงแรงมากจริงๆ
ฮะ เมื่อกี้ตอบไปแล้วแหละคือบอกแล้วว่าเรื่องอนาคตครับแต่ถ้าถามว่าเคมีเข้ากันมากไหมก็ค่อนข้างมากๆครับผม
มีหวั่นไหวไหมว่าแฟนคลับก็เชียร์เยอะ
หวั่นไหวไหมเหรอ
มีหวั่นไหวไหม
จะหวั่นไหวเพราะพี่ๆนี่แหละครับผม
และสไตล์เราสองคนมาค่อนข้างที่จะตรงกันด้วยหรือเปล่า
จริงๆไม่ค่อยตรงนะไม่ค่อยตรงแต่ว่าพอร่วมทำงานแล้วหรือว่าพอเข้ามาเป็นในฐานะนี้แล้วเรารู้สึกว่าเข้ากันได้ดีมากๆมากกว่าครับผม
ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะคะ ไลฟ์สไตล์ทำงานนะคะจะเข้ากันได้ดีแต่ว่าไลฟ์สไตล์ส่วนตัวเราไม่ได้รู้จักอะไรส่วนตัวกันเยอะขนาดนั้น
ครับ
หรือว่าเกรงใจพี่ชายเชอรีน
โอ้
เขาก็ห่วงน้องสาว
โหพี่ก็เป็นไอดอลเลยนะเนี่ย
โดนแล้ว
เกรงใจไหมคะพี่ชายกับน้องสาว
โอ๊ยกั้งจำได้ว่าอันนี้คือตั้งแต่ย้อนกลับไปตอน10 Year of Love คอนเสิร์ตนะฮะกั้งเต้นคู่กับเชอรีนครั้งแรกแล้วว่าโอ้โหท่าเต้นตอนนั้นมันจะค่อนข้างแบบว่าเซ็กซี่มากแล้วแบบเชอรีนเคยมาบอกวันหนึ่งบอกว่าเนี่ยพี่นิชคุณเห็นแล้วก็บอกว่าโอ้นี่เต้นขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบว่าเอ้ยเราก็รู้สึกว่าเกรงใจเขาบ้างอะไรบ้างแต่ว่าคือจริงๆก็งานแล้วพี่เขาทำงานตรงนั้นอยู่แล้วพี่เขาต้องเข้าใจอยู่แล้วครับผม